คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
กลับมาในช่วงที่2นะคะกับรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะก็มีข่าวจากปภ.นะคะแนะพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้อย่างป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนกันด้วยนะคะด้านนายธีรพัฒน์ คชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าช่วงตรุษจีนนี้นะคะประชาชนนิยมเดินทางท่องเที่ยวและไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากค่ะโดยเฉพาะวันเที่ยวปีนี้ตรงกับวันนี้ค่ะ 17 กุมภาพันธ์อาจส่งผลให้ปริมาณรถสัญจรเพิ่มขึ้นจึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงเพื่อความปลอดภัยค่ะด้านปภ.ก็แนะวิธีการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้โดยขอให้เราได้เตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็รับประทานยาที่ทำให้ง่วงซึมก็ต้องงดไว้ก่อนนะคะหากเดินทางไกลควรหยุดพักเป็นระยะทุกๆ2ชั่วโมงค่ะเพื่อลดความเสี่ยงจากอาการหลับในนั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกยางรถยนต์สัญญาณไฟให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินไว้ติดรถเตรียมวางแผนในการเดินทางแล้วก็ศึกษาสภาพเส้นทางการจราจรจากแอปนำทางอย่าง GPS Navigator นะคะโดยเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัยแล้วก็หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ชำรุดหรือทัศนวิสัยไม่ดีค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะปฏิบัติตามกฎจราจรกันอย่างเคร่งครัดค่ะไม่ขับรถเร็วไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งแล้วก็มีน้ำใจต่อผู้ร่วมใช้ถนนนะคะรวมถึงค่ะเพิ่มความระมัดระวังเมื่อสัญจรผ่านพื้นที่จัดงานหรือว่าแหล่งที่มีคนพลุกพล่านนะคะก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษรวมถึงกับการขับขี่ด้วยการมีสติไม่ประมาทและเคารพกฎจราจรนะคะก็จะช่วยลดความสูญเสียและทำให้การเริ่มต้นปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนั้นเป็นไปด้วยความสุขและความปลอดภัยนั่นเองนะคะก็ขอทุกท่านนะคะเดินทางท่องเที่ยวตรุษจีนนี้กันอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ